ผี
พี่กำไรกรี๊ดเสียงหลงเลย ของใหญ่อะ เพื่อนๆสามารถยกเลิกคำบรรยายด้วยวิธีนี้ครับ ถ้าเป็นมือถือนะครับ มุมขวาบนของคลิปจะมีรูปสัญลักษณ์ CC เพื่อนๆกดได้เลยครับ คำบรรยายจะหายไป แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะอยู่ด้านล่างขวามือเป็นรูป CC เหมือนกันครับ กดได้เลยคำบรรยายจะหายไปครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ วันนี้ผมนำคลิปล่าท้าผีของไทยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ มันจะมีทั้งความหลอน ความมัน ความฮาอยู่ในคลิปเดียวเลยครับของไทยเราสนุกครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมนะครับ เข้ามารับชมกันได้ แล้วอย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ มาครับผมล่าพิสูจน์ survey ครับ คลิปที่ 2 ของเราคือของพี่กำไลครับผมล่าพิสูจน์ survey นี่คือช่องจาก Facebook ของเขาครับ เขาตั้งชื่อนี้ว่าโรงงานสยองสยองสยอง น่าจะเคยดูกันแล้วเนาะหรือถ้าใครยังไม่เคยดูมารับชมแบบช็อตๆกันครับ ที่นี่เป็นโรงงานร้างที่มีการเสียชีวิตที่มากมายเลยครับ มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นที่นี่ครับผมมีการพบเจอเรื่องลี้ลับตั้งแต่สถานที่แห่งนี้ยังไม่ร้างเลย ยังไม่ร้างนี่ก็มีลี้ลับแล้วนะ บางคนนี่โดนผีเข้าในขณะที่ทำงานอยู่เลย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้เขาเล่ากันว่า คือมีผู้หญิงเนี่ยถูกเครื่องจักรปั่นผมจนหนังหัวหลุดจนทำให้เสียชีวิตครับ แล้วผมอ่ะก็หลุดลงไปในท่อน้ำทิ้ง มีเหตุการณ์ที่เกิดจากคนที่กระโดดจากที่สูงลงมาด้วย แล้วมีอีกมากมายครับที่เกิดเหตุการณ์จากที่นี่ โอ้โห เครื่องจักรปั่นผม ผมหลุดเหมือนหนังหัวหลุดเข้าไปในเครื่อง นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โรงงานนี้ปิดร้างเพราะผีดุ ไปรับชมพี่กำไลกันครับ
โอ้
ใครเจออะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมบางทีอาจจะเห็น ที่เหมือนคนอื่นไม่เห็นก็ได้ครับ
โหมันมีการลอยโดนทุบโดนรื้อทุกคนค่ะ ข้างในมีเสียง เฮ้ย สวัสดีค่ะ พื้นที่มันกว้างทุกคน
โอ้โหเสียง
เฮ้ย
โรงงานมันเริ่มเลย
พื้นที่มันกว้างทุกคนไฟมันไม่พอ พอมันกว้างมันมองเห็นเหมือนไม่ชัดเลย
ใจเขากล้าจริงๆมาคนเดียว อือหือ
เฮ้ยมันเงียบมากเลย มีใครอยู่ไหมคะ
ต้องเอาเพลงมาเปิดแล้วล่ะจะได้ดังๆ
เฮ้ย คือหนูมองไม่เห็นเลยหนูจะพูดว่ามันใหญ่และมันกว้างจนหนูไม่รู้จะไปทางไหนเลยทุกคน เฮ้ย มันใหญ่ เฮ้ยใคร
โอ้เฮ้ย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 
เสียงก้อนหิน เสียงก้อนหินมันหล่นค่ะทุกคน มีใครอยู่ในนี้ไหมออกมา
ดูสิ สถานที่แห่งนี้จะมีอะไรนอกเหนือจาก ที่พี่กำไลเห็นบ้างครับเพื่อนๆชอบตรงเนี้ยเฮ้ย
หนูได้ยินเสียงมาจากไหนเนี่ยทุกคน เฮ้ย เสียงมาจากข้างในนี้ค่ะ เฮ้ย ถังขยับ เฮ้ยนกนี่เองเฮ้ย เฮ้ย ในห้องนั้นนะทุกคน มีใครอยู่ในห้องไหมคะ มีใครอยู่มาทางมีใครอยู่ออกมาปรากฏตัวปรากฏร่างที่นี่เลยทางนี้เลย ผี
พี่กำไลกรี๊ดเสียงหลงเลย โอ้โห
ทุกคนอะไรอะ
พี่กำไลกรี๊ดเสียงหลงเลย
ไปดูไหมว่ายังอยู่หรือเปล่า มีใครเห็นอะไรบ้างอะหนูไม่รู้หนูหันไปหนูเห็นเลยอะ หนูตกใจหนูเลยวิ่งออกเลยหนูตกใจไปนิดนึงทุกคนหนูไม่มีสติ
ถอกไหมเนี่ย
เมื่อกี้ใครเห็นมั่งทุกคนคะ มีใครดูทันมั้งอะ หนูเห็นตรงเนี้ย หนูเห็นเขายืนหลังถังน้ำเฮ้ยเนี่ย
ผีถังผีถังอะไรเงี้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อืม ไม่
ไม่มีค่ะ
ต้องเจอผีก็น่ากลัวแล้วเนาะ เป็นผมอะนะ ผมเข้ามาสถานที่อย่างเงี้ย
อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยท้องเบ้อเริ่มเลยท้องใหญ่อะ
แล้วหนูจะไปทางห้องพักคนงานไม่รู้อยู่โซนไหนทุกคน
แป๊บหนึ่งนะผมขอ ผม ทุกคน ดูนะทุกคนดู นะแป๊บหนึ่งผมย้อนดูนิดนึง ทุกคนเห็นอันนี้แล้วรู้สึกยังไงเห็น เงาดำนี้แล้วทุกคนรู้สึกยังไง คุณว่ามันดำผิดปกติปะ มันดำเกินกว่าที่คนจะใส่เสื้อสีดำ ทั้งหัวทั้งตัวอะไรอย่างงี้ปะทุกคนลองดูนะผมก็แค่ดูแล้วก็ลองตั้งคำถามดู
แล้วหนูจะไปทางห้องพักคนงานไม่รู้อยู่โซนไหนทุกคน
ขยายด้วยขยายเขาไม่ได้ขยายอ่ะคนตัดไม่ได้ขยายเดี๋ยวคุณกู๊ดลองทักไปบอกคนตัดด้วยว่าขยายให้ด้วยนะ
เดี๋ยว
ผมพูดบ่อยไม่ได้เดี๋ยวผมโดนบ่น
ไปทางไหนทุกคน เดี๋ยว
คนท้องเหรอครับ แต่ดู
อุ้ย
ไม่รู้นะผมแค่ว่ารู้สึกว่ามันดำมันดำตั้งแต่หัวไปจนถึงไอ้นี่เลยอะ
มีเสียงอีกแล้ว โลมันใหญ่มากทุกคนคะ เฮ้ยโอ้ยหนู เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนจะถึงห้องพักแล้ว
ผมต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆผมไม่ได้ พูดเชิงชี้นำว่าสิ่งนี้คือผีหรือไม่ใช่แบบ 100% นะผมแค่พูดแสดงความรู้สึกที่ผม เห็นแล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัว
โห
ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
นี่ก็ใช่ ไป อย่างที่หนูบอกนะคะ เดี๋ยว มันจะไปทางไหนต่อวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห เสียงนกยังหลอนเลย
เดี๋ยวหนูได้ยินเสียงทางนี้ เฮ้ยหนูตามหนูได้ยินเสียงอยู่ทุกคน
ตัวมันหลุดมาเนี่ย
เฮ้ยห้องนี้มีรูปภาพด้วย มันอ๋อนี่ก็ใช่ เฮ้ย โอ้ยตกใจเลยทุกคนช่องมันเป็นรูหนูคิดว่าใครยืน
เหมือน
อะไรวะ เอ้า เฮ้ย มีรองเท้า เหมือนมีร่องรอยของมีคนจรมาอยู่ มีใครอยู่ไหมคะ มีรองเท้าด้วยทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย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 
อย่าบอกนะตรงนี้คือตรงที่ลุงแกน มันมีลุงแกนอนเสียชีวิตอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ยรองเท้า
มีรองเท้าแกยังอยู่เลย
โอ้ยมีเคยมีลุงมานอนเสียชีวิต
ทุกคนดูรองเท้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจล่ม
ลมขยับ
อุ้ย หายแล้ว
สวัสดีครับพี่ พี่อยู่ในนี้เหรอ
เฮ้ย
แล้วพี่เข้ามาทำอะไรหนูขออนุญาตมาถ่ายรายการหน่อย
เอาเหรอ
พี่หนูขออนุญาตถ่ายนิดนึงพอดีหนูเข้ามาถ่ายรายการพี่
อะไรแล้ว
หนูขออนุญาตนะคะพี่คะ พี่ไม่ต้องกลัวหนูไม่ใช่ผีนะ แต่หนูมาถ่ายรายการทำช่องค่ะ เดี๋ยว ในนี้มันมีคนทั้งหมดกี่คนมีไหม
ช็อต feel กูจัดไป
อ๋อตกใจไม่งั้นพี่กับหนูก็โอเคเราเป็นพวกเดียวกันได้ หนูก็
เฮ้ยไอ้นี่ของขนาดเขาคุยกันเนี่ย
พี่เจอเรื่องอะไรแปลกๆในนี้มั้งไหม
หัวอะไรเนี่ย
หนังหัวยังอยู่ในท่อครับ
จริงหนังหัวอะไร
สีทองป่ะ
พี่ ฮะ
สีทอง คนที่เขาตายสีทองใช่ป่ะ
พี่เห็นเหรอ
เห็นครับ
อยู่ตรงไหนพี่บอกหนูได้ไหมอะ
เนี่ยหลุมนอนเนี่ยพี่
จริงอะ
ผมสีทองอยู่
อะไรสีทองปะ
พี่พาหนูไปดูหน่อยได้ไหมอะ โอ้หนูขอบคุณพี่มากๆเลย
แต่บอกตรงนี้ได้พี่
พี่เขานิสัยดีเขายังพาอยู่ตรงไหนอะคะพี่
เอาแล้วมีคนเดินหน้ากล้องแล้วพี่กำไรเอาวะ
เขามันเป็นหนังหัวคนยังอยู่เลยเหรอ
ไม่ใช่หนังหัวพี่ผมสีทอง
ผมสีทอง
อยู่ในนั้นเลยเหรอ
เอาวะมีคนเดินหน้ากล้องแล้วพี่กำไร
เป็น อยู่ในรูนั้นใช่ไหม แล้วเขาเป็นอะไรตายพี่รู้ไหมคะ หลังหัวโลนตายค่ะนี่พี่เขาอยู่ในนี้จริงปะ ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ใครก็ขี้ไม่รู้
โอ้ยไม่งั้นหนูไม่ไปแล้วพี่เขาบอกว่ามีคนโดนเครื่องจักรหนังหัวหลุด อุ้ยแต่หนูเห็นมากกว่านั้นนะพี่
ฮะ
ตะกี้เนี่ยพี่เขาเพิ่งขี่รถมาคือตอนแรกอะหนูเดินไลฟ์อยู่ในนี้ซึ่งหนูไม่รู้ว่าพี่เขามา จนได้ยินเสียงแบบพี่เขาตะโกนมาว่าอะไรนะ
ผมนึกว่าเพื่อนผม
อ๋อพี่เขาคิดว่าเพื่อนเขา แต่ตอนแรกหนูก็คิดว่าเขาเห็นหน้าหนูแล้วจะตกใจโอ้ เขาคงกลัวหนูแหละว่าทำไมแต่งหน้าอย่างนี้
ว่าแล้ว
ใช่ไหม
ผมกลับแล้วพี่
เอาแล้วพี่ไม่ทำต่อหรอ
ไม่ผมก็กลัวเหมือนกัน
แล้วพี่มากลัวอะไรตอนนี้เอ้า
มันดึกแล้วพี่ผมกลับแล้วครับ
พี่ ไม่งั้นหนูขออนุญาตถ่ายแล้วพี่เจอเพื่อนบอกเพื่อนด้วยว่าเขาถ่ายรายการอยู่ข้างในหนูขอบคุณมากค่ะพี่แกใจดีแล้วเนี่ยแกให้ทุกคนเห็นว่าพี่ก็ไปแล้วเขาบอกผมไม่อยู่แล้วน่ะ <coughs> หนูตกใจเลยที่ว่าคนจรหนูก็จะซื้อของให้เขาพี่เขาบอกเขาเป็นโจ๊กเขาตัดเหล็กโอ้โหเขาไม่อยู่แล้ว ทุก
พี่เขาเป็นอะไรนะ
คนเห็นไหมพี่เขาบอกว่าที่เนี่ย
<laughs> พี่กำไรพูดอะไรเมื่อกี้ พี่ก็บอกว่าพี่ก็เป็นโจรก็มาตัดเหล็ก <laughs> อย่างนี้เหรอวะ
อยู่แล้ว
ฟังอีกแล้ว
ทุกคนเห็นไหมพี่เขาบอกว่าที่เนี่ย คนงานโดนเครื่องจักรดูดเข้าไป แล้วก็หนังศีรษะลอกติดอยู่ตามท่อระบายน้ำเป็นผมและเป็นหนังหัวคนติด พี่แกเล่าให้ฟังพี่แกคนที่นี่แกมาอยู่นี่เป็นเดือนๆแล้วนะคะ
อ้าว
แกบอกแกมาตัดเหล็กเฮ้ยทุกคน
อ๋อ
นี่
พูดเป็นเพื่อนกันเลย
เขาคิดว่าหนูเป็นเพื่อนเขาเขาเข้ามาตัดเหล็ก เขาบอกว่าหนูว่าถ่ายผีแต่เขาบอกว่าเขาอะ เป็นโจรหนูปวดหัวเลยหนูขอบคุณพี่นะคะ แต่หนูอะ เนี่ย หนูเห็นมันในเนี่ย ทุกคนว่าหน้ามันคนไหมอะ ทุกคนช่วยหนูดูหน่อย
เออว่ะ เฮ้ยตอนแรกไม่เหมือนว่ะ
ทำไมมันหน้ามันคนวะ
ตอนนี้เหมือนแล้วว่ะโหอันนี้มีประเด็นจัดเลย
ทุกคน
เฮ้ยตอนแรกไม่เหมือนตอนแรกผมไม่เออนี่เหมือนมีจมูกอันนี้จมูก
กระจกบ้าอะไรวะ ทุกคน
อันนี้ทำจากหมอนี่มาหมอแถวไอ้นี่
ช่วยหนูดูหน่อยได้ไหมอะมันหน้าเหมือนคนไหม
จมูกโด่ง หลับตา หลับตา
อย่า
โอ้ยได้
ดูสิ
โคตรได้เลยเนี้ย
เหมือนไหม เหมือนคนปะ
อาจจะเป็นแบบ มีแบบหยักย่ายอะไรมันติดแล้วทำให้ดูหน้าเหมือนคนหรือเปล่า หรือ
เหมือนไหมคะ หน้าดุ
อย่างอื่น
ดูดิ ทุกคนดู
ไม่ยอมไปไหนด้วย
เหมือนคนไหมอะ เฮ้ย
มันไม่ชัดหรอกครับ แต่ผมดูลักษณะตรงนี้เนี่ยจมูกเห็นนะตอนนี้ผมเดานะนี่คือจมูกแล้วดูกระ
เหมือนไหม เฮ้ยไปดูสิ เฮ้ย ไม่มี
น่าจะเป็นแบบ
โอ้
ไอ้ลักษณะของเงาลักษณะของแบบพวกใย
ทุกคน
ที่มัน ติดกันจนเป็นหน้าเหมือนคนเงี้ยเลยป่ะ อยากย้ายใช่เป็นไปได้หมดเลยครับเป็นไปได้หมดเลย
เฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่หลอนๆแล้วก
ประตู ทุกคน็ สู้ประตู
เอ้ยประตูเปิดประตูขยับ
เฮ้ย เฮ้ยขบวน หนูซูมแล้วทุกคนค่ะหนูซูมเต็มที่เลย เฮ้ย
ใช่พี่แกเขาไม่กลัวเลยอะสถานที่นี้
เห็นไหม
อันตรายหลายอย่าง นี่อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ my god
ใครอะ
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไอพี่คนเมื่อกี้ป่ะวะ <laughs> โอ้โห
โอ้ยออกค่ะทุกคน ทุกคนออก ออกเลย หนูไม่รู้ว่าคนหรือผี เขาบอกเส้นผมติดอยู่ในรูท่อ เฮ้ย หนูเสียวรูท่อ
นี่รูท่อเนี้ยที่เขาบอกว่า หนังหัวปะ นี่ครับผมขอบคุณ คลิปจากพี่กำไลล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ด้วยนะครับผมน่ารักเสมอสำหรับพี่กำไลวันนี้พี่กำไลก็ไลฟ์สดทุกคนนี่ครับคือโรงงานร้างหรือโรงงานสยองที่มีผู้หญิงถูกผมของผู้หญิงอะเข้าไปติดในเครื่อง แล้วมันก็ดึงหนังหัวออกไปแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็มีเหตุการณ์อีกมากมายที่เกิดในโรงงานแห่งนี้ครับแล้วก็มีโจรด้วย <laughs> มีโจรมาขโมยเหล็กด้วย จริงๆแล้วผมว่าพี่กำไรอันตรายความจริงพี่กำไรต้องมี เครื่องมือการป้องกันตัวไว้บ้างก็ดีผมว่านะในสถานที่ต่างๆที่อโคจรพวกนี้ ค่อนข้างอันตรายแต่ถึงเรื่องถึงความหล่อนี่ก็คือได้อยู่แล้วโรงงานใหญ่มากมีเงาโอ้ยอดครับผมสถานที่แห่งนี้จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผม 3 ทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม ในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ